ออกรอบออกรบ EP นี้นะครับ มาที่สนาม My Ozone นะครับ ในช่วงวันหยุดสายๆนะครับ ก็นัด ก๊วนนะครับมา ทดสอบสนามกันนะครับ ที่สนาม My Ozone นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับอันนี้ก็เป็น ภาพตึก นะครับ คลับเฮาส์ ห้องพักนะครับ ห้องอาหาร ของ My Ozone ครับ คลับเฮาส์ สวยงามครับ วันนี้เรามาเจอ
ไม่ค่อยมีคนมาเล่นดิ
พี่นพขึ้นช็อต2นะครับ ระยะร้อยนิดๆครับ
โอ้ดึงซ้ายเลย
ถึงซ้ายไปนิดนึงสั้นไปนิดนึง
ซ้ายวะ ก็เนี่ยที่ว่าไม่รู้ว่าจะลงขอนแก่นหรือเปล่า
ช็อต2ครับ
เอ้ยสวยเว้ย ถึงเปล่า
จากใกล้ไหม
โอ้ย
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับพี่ใช่ครับ มี on 2เกือบ on อีก2ครับวันนี้เรามา4ท่านครับ
ดุยร่มหักนะ ร่มหักครับเดี๋ยวไปเอาในรถผมมีคันนึงไม่เป็นไร
ครับพี่นพ พัตต์เบอร์ดี้นะครับ
โอ้ห่าง
ครับ
ไกลมากเลย
หลุมหนึ่งนะครับเป็นหลุมหนึ่งพาสี่ สั้นนะครับ ไปแล้วครับทางลงนะครับ
มาดี
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ได้ครับ
ครับพี่ ยงครับพัตต์เบอร์ดี้เช่นเดียวกันครับสวยครับสวยครับสวยครับ
โอ้ไม่เลี้ยวต่อ
ไม่เลี้ยวครับ
ไป
เบาไปครับ เซฟโบครับ
เยี่ยม
ครับ
อย่างนี้หน่อยซ้อมไว้
เทพานะครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ
โอ้โห
ครับมาที่หลุม2นะครับ ครับตรงครับตรง เจ้าดุยครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค สวยมากพี่โอ้โห
ครับนี่ก็เป็นสภาพสนาม My Ozone นะครับวันนี้สนามดีนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝน ฝนตกนะครับเขียวชอุ่ม ครับสภาพอากาศ วันนี้ครับช่วงวันเสาร์สายๆ ออกขวาเลยนะครับ วันนี้อากาศดีนะพี่นพ
หายไข้เลย
ครับอากาศดีครับ วันนี้มาสัมผัสไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
พี่ก่อน
ครับ ครับพี่ จ้อยขึ้น3นะครับดอก
ตามลมด้วยนะ
โอเคโอ้โหสวยครับ สวยครับ
ดอไหมโอ้ไม่ดอแล้วตายแล้ว สวยสวยมากลูกนี้สวยมาก
พี่นพขึ้นช็อต2เช่นเดียวกันนะสวยครับ สวยนะครับ
โอ้โห
เยี่ยมครับคู่กันครับเราคู่กันครับ2 on ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้เบอร์ดี้นะครับ
ธรรมดานะครับ
เอาละครับ อ๋อ ครับพี่ดุยพัดนอกกรีนครับ ทางลงนะครับ มาแล้ว
เอายิงเลยเบอร์ดี้
บอกแรกก่อน ขึ้น ขึ้น
มีซ้ายเฮ้ยมีขวาปลายนั่นแหละ มีขวาปลาย
ครับพี่นพพัดเบอร์ดี้ คนที่2นะครับเมื่อกี้เราเลยไปแล้ว
ไม่ถึงเว้ยมันเบาไปเว้ย
โอ้ยนิดเดียวครับเยี่ยมครับเยี่ยมพี่จ้อยครับสวยครับมาแล้วครับเลี้ยวเข้าลองเข้าไหม
ไม่เข้าร่อง
ดุยครับ
โอเค
ระยะ
ครับมาหลุม3
ใจมีตังกินข้าว
พา3นะครับ180
โอ้ไม่ดอ
เสิร์ฟซ้าย ออกขวาก่อนครับ
สวย
สวยออกซ้ายนิดนึงสวยนะครับ
แต่18องศามันเล่นยากอยู่แล้ว ของผมมีแค่23กับ21 18นี่เล่นยาก
ถ้างั้นเดี๋ยวจับลองจับ
นั่นเห็น
ดุยครับสวยครับสวย พี่ดุยขึ้นช็อต2ครับวิ่ง
ไม่ถึง แน่แน่
พี่นพเซฟพาครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ ทางลงครับ
เฮ้ยให้ลายถูกเว้ยให้อ่านลายเก่งว่ะลุง
พี่จ้อยอยู่ไหนครับนี่หรือลงแล้วพี่หนุ่ยเอาก่อนเลย
โอ้โห
อุ้ยขึ้นเขาเหรอ
สวยพี่ พี่จ้อยเซฟพา เบาไว้ครับ
เอาไป
สวยครับ สวยครับ
นั่นแหละ
สวยครับ
นั่นแหละนั่นแหละโคตรไกลเลยลูกนี้ลงไปดูนะ
ข้าม
ไม่ดีเรื่องชุดดี นี่โอ้โห
ตีตรง
ตายไหมครับเจ้านาย
ข้ามซ้ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ สวย
ครับ
แค่นี้
ไปก่อน โอเค ครับพี่นกขึ้นช็อต3ครับ พี่จ้อยครับ สวยครับยกโดง
โอ้โหแรง โอ้เบรก
พัดขึ้น หญ้าสิหญ้ามันเอียงซ้าย
พี่จ้อยพัดลงครับ
ไม่ถึง
ถึงถึง
ไม่ถึง
ถึงถึงถึง
Mountain Peak กับ1,200นะราคา
เออไม่ตีดีกว่า
แล้วนะครับ
ปกติ3,000 3,400
แล้วถ้าเป็นคนอื่นยังได้2
ถึงเป็นลง
เราได้2,000
ถึงเป็นลง
ถึงมันลงมวยมวยเลย ครับพี่นพพัดเบอร์ดี้ครับ ตรงไหมโยเยี่ยมครับพี่นพโอ้โห
เออไปนู่น
ตาไม่ชน
มันเป็นปูนบอกพี่เขาพัดขึ้น
เซฟโบครับพี่จ้อย
มากเลยเมื่อกี้นะ
มีคนเอาพามาบีบแล้วไงเออ
เอาอีกทีครับพี่
พัดกับลองช่วยดูนะ
ครับมาหลุม5พา3นะครับ135พี่นพออกก่อนครับ สวยครับตรงครับ
ตรงเป็นท่อเลย
เป็นไง หลุม5
ถึงซ้ายเลย
สวยครับออกซ้ายนิดนึงครับ
เกิดจะได้เกิดความ
สวยงาม นิ่มมากนิ่มมาก หน้าไว
นิดนึง
แต่ว่าวิ่งไปเลยนู้นน่ะ
ครับ ลูกของเราออนหนึ่งคันธงนะครับเดี๋ยวมาดูว่า จะเบอร์ดี้ได้หรือไม่นะครับหนึ่งคันธง
พี่จอยเขาตี แรงนะ
สวยครับ
โอ้โห เนี่ย แรงไปเหรอ
ทางลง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 ครับพี่นพพัดเบอร์ดี้ก่อนนะครับ ทางลง
แรงแล้ว แรงแล้ว แรงจริง นี่ขนาดพัดแรงไม่พอ
สวยครับเฮ้ยไม่เลี้ยว
มันหลอก มันไม่มีขวาเลย
โอ้โหเลี้ยวก่อนแล้วนิดเดียว
นพ save par ครับ
เยี่ยมโอ้โหเตอร์เตอร์หน้าไวดูผลงาน
เผื่อแล้วครับ เผื่อแล้วเยี่ยมครับ ลายดีครับ ลายดี
โอ้โหนิดเดียว
หลุมที่6พาร์ 5นะครับ พอเข้าโหตรงครับ เยี่ยมครับ
สวยงามตรงเต๊ะ
โอเค พี่นพครับ ช็อตสองครับ พี่จ้อยครับ โอ้ยเอ้ย สวยครับพี่
ซ้ายไปหน่อยวะ
พี่นพ save par ครับ เยี่ยมครับ
สวย
หลุมที่7นะครับระยะ110ครับ พี่นพตรงครับ
สวยมาก
สวยนะครับ พี่จ้อยครับ โด่งดีครับ โด่งดี
อ้าว
ออก ขวาดีครับ
โอ้เลี้ยว
โอเคครับยังได้อยู่
มันอยู่ใกล้กัน ในช่วงไม่อยู่แต่จะไปรออยู่ตรงที่เพราะมันอยู่ใกล้กัน
เลยครับ โอเค
ไม่ซ้ายไม่
พี่นพพัดเบอร์ดี้ทางลงครับ ทางลงครับ ทางลงครับ
โอ้ยเฉียดไปก็
แล้วมันสร้างรังไหม
พี่จ้อยพัดเบอร์ดี้ครับ โอ้เบาครับ
มันหักตรงนี้นะ
เบา
ไป
โอ้โหเลี้ยวก่อน
สวย ลงแล้ว
สวยอ้าว
แสดงเองด้วย
พี่นพเซฟพาครับ เยี่ยมครับ
เพราะว่า
ครับขึ้นหลุม8พา4ครับ
แฟร์เวย์
ครับสวยครับสนาม
นี่เอามันบอกบุญจีนนะ เออแหมพี่จ้อย
ใช่ใช่ครับ
โอ้ย สวย
มาแล้ว
นะครับ นบไปแล้วครับ
เดี๋ยวให้พี่จ้อยเข้าก่อน
ใช่ครับ เยี่ยม
ยิบ
ได้ดีเว้ยดีเว้ย
ซ้ายขวาทางขึ้น
ครับพี่นพเทพาครับ
ครับ ขึ้นทุกเช้าอยู่แล้ว
อึ๊บ
โอ้ยเบาไปนิดนึงเว้ย
โอ้โหนิดเดียว
โอ้โหนิดเดียว
สวย สวยมาก มาเลย จะดีเอาน้ำให้นายหน่อย
พี่ดุยครับสวยครับพี่ออกซ้ายไปหน่อย พี่นพขึ้นช็อตสองครับ สวยครับ เอาละครับ ลูกของเราอยู่ใกล้ธงที่สุดนะครับ แล้วของพี่นพครับ ตามมาครับ เดี๋ยวมาดูเบอร์ดี้กันนะ
วิวหลักล้านราคาที่อยู่หลักพัน
นี่นะครับ เป็นลูกของเราลูกของพี่นพของเราใกล้นะครับ แล้วก็
หลักพัน
ลูกของพี่จ้อยครับ
ได้ยินนะพี่ดุ ทางขึ้นเขาบอกทางขึ้นอยู่
เอาพอได้ไหม
เว้ย ถึงเว้ย
ตกใจหมดเลยนะผม
สักปากนอกได้
เยี่ยม
จบครับเยี่ยมครับ ครับพี่นพพัตเบอร์ดี้ก่อนนะครับ
กอขึ้น
ทางขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวดิ
โอเคพาครับ
เชื่อเลย
มาต้องมาบ่อยๆค่ะ
พี่จ้อย ทางลงนะครับ
แต่เราสกอร์แค่นี้นายเขาเห็นเขาก็ไม่กล้าเล่นเลยนะ
เที่ยวหน้าพี่จ้อย
โอเคครับ
นายเขาปรับใหม่แล้วหมดคลิก
ไม่หมายถึงว่าอาทิตย์หน้าเรา
ก็มาเล่นก่อนแล้วค่อยไปขอนแก่น
เออเราก็เข้าขอนแก่นพี่ขับรถจากกรุงเทพมา
เออ
เพราะพี่พักร้อนในอาทิตย์หนึ่ง
เออ เล่นก่อนแล้วเราก็ไปผมจะไปงานแต่งงาน
ก็จะ
เอาไปพี่ไปนอนวัดหลวงตา ไม่ออกไปหรอก
มีดอด้วยก็ไปลงซ้ายอีก
หลุม10ครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
10
โอเค
พาสี่
เออบานจริง
ออกขวาเช่นเดิมครับ
ไม่
โด่ง หลุม10พาสี่ครับ
ดีไหม
พี่จ้อยช็อตสองสวยครับพี่ พี่นพเช่นกันครับช็อตสอง
ไม่ดอ
ดีไหมดีดีนะ
ตายเลย แรงแล้ว
แรงไหมพี่จ้อยครับ พี่นพครับ เยี่ยม เยี่ยม โอ้เยี่ยมครับเบอร์ดี้ครับ ชิปลงครับ เยี่ยม
นี่ลายขวายมาก
โอ้เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก โอ้โห
รวม
ยอมเลย
หญ้าแล้วลายเนินตรงนี้ถึงนะเนี่ยถึงไม่ถึงเว้ยพี่นันเอาเข้าลายเลยพี่นันยังไม่ได้ย้ายมาเป็นจังหวัดที่นี่
โอ้โหแรง
โอ้แรงกว่าครับแรงกว่า
ใช่
เยี่ยม
นายมาเล่นใครเป็น
ครับมาถึงหลุมสุดท้ายนะครับ หลุมที่18ครับ ด้านหน้าจะเป็นคลับเฮาส์แล้วก็ที่พักนะครับ นี่นะครับ
โอ้นะ
พี่จอนไปก่อนครับ
ลงขวาสวยๆลงขวาไปซ้ายใช่ไหม
สวยครับโด่งกลางแฟร์เวย์ครับ ตามด้วยพี่นพครับ
น่ารักเลย
นะครับ หลุม18พาสี่ยาวนะครับ คลับเฮาส์พอดี นพครับ
ไม่ช่วยล่ะ
ขวาไหมครับ
โอเค
สวยงามครับ
ครับนี่เป็นแฟร์เวย์หลุม18นะครับ พาสี่ยาวนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นบนคลับเฮาส์ นี่นะครับ สวยครับแฟร์เวย์ เราไปดูขึ้นช็อต2กันนะครับ ตรงครับซ้ายนิดหนึ่งครับ พี่นพขึ้นช็อต2เช่นเดียวกันครับ น่าจะ วางหน้ากรีนกัน ของเราเหลือ180นะครับ180ขึ้นนิดเดียว พี่นพขึ้นช็อต3ครับ สวยครับ สวยครับ
พอนะคะ
ชิปขึ้น
นก พัดเลี้ยงมาแล้วครับพัดเลี้ยงมาสวย
ปูเห็นไหมปู
โอ้โหเยี่ยม
เยี่ยม
เห็นไหมจริงๆไหมเห็นไหม
เยี่ยม
เออ
พัดดีจริง
พัดอะไร
ห้า
ผาครับเยี่ยมครับเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมนี่เราเก็บอะไรเก่งกี้
พี่จ้อยนะครับ พัด โบกี้ครับออกขวาไหมโอ้ยออกขวาครับครับ